เลยชัดเจนมาก
สาธุ สาธุ สาธุ
ทรงกรดแถมประกายสีรอบข้างเป็นทองหมดเลยฮะ
ทรงกรดด้วยนะ
ทรงกรดด้วยครับ
แผ่เมตตา ที่ทรงกุศลให้ท่าน
ท่านเปลี่ยนสีไปด้วยเนี่ย
นั่นศาลาพระ สัทธธรรมวัดพระศรีมหาธาตุจอมทอง พระสุริยเทพ ซึ่ง บรรลุอรหัตผล แผ่เมตตาสู่มนุษย์เสชาติ ไม่มีท่านเราก็อยู่ไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่มองเห็นดวงอาทิตย์ควรพนมมือ วันทา นึกถึงบุญคุณท่าน ไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แต่คิดว่าถ้าเผื่อไม่มีท่านแล้วโลกนี้ก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีโลกแล้วเราจะอยู่ได้ยังไง มันสีอะไรบ้าง
ออกสีแดงอมชมพู
ฮะ
เหมือนกับท่านให้ปัญญากับเราอะ
ฮะ
ท่านให้ปัญญากับเราท่านให้บารมีเรา
ฮะ
ให้บารมีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ให้ ให้ความรู้ให้แสงสว่างแห่งธรรมะให้เห็นในสัจธรรมที่แท้จริง เหมือนท่านอวยพรว่าให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยไว
สาธุสาธุสาธุ
ให้บารมียิ่งใหญ่ ให้เป็นที่รู้จักของคน
สาธุ
หมู่มากและคนทั่วทั้งจักรวาล
สาธุ สาธุ
ให้อายุยืนยาวนานและให้เจิดจรัสในพระพุทธศาสนา
สาธุสาธุสาธุ
ให้สืบทอดให้รักษา ให้สานต่อให้ทำในสิ่งที่ คิดในสิ่งที่ สร้างในสิ่งที่จะสะสมบารมีให้สืบไปให้สำเร็จโดยโดยเร็ว
สาธุ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเข้าถึงมรรคผลนิพพานให้จบสิ้นกันในภพภูมินี้เป็นภพภูมิสุดท้าย
สาธุสาธุสาธุ
สวยมาก อาจารย์ก็ต้องพึ่งท่านเหมือนกัน
ใช่ฮะ
อืม
พระแม่ธรณีก็เช่นเดียวกันถ้าไม่มีท่านเราก็อยู่ไม่ได้
ทุกอย่าง แม่คงคาทุกอย่าง
พระแม่คงคา
การเปลี่ยนแปลงตามสภาวะอากาศเป็นจุด
ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น
เป็นจุดศูนย์รวมของ
คนหมู่มากจะไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจ
โดยเฉพาะมีบางคนบางกลุ่ม กรีดเลือดตัวเองแล้วก็ไป สาดไปเทบนแผ่นดิน โดยบอกว่าสังเวยพระแม่ธรณี ก็ถือเป็นการลบหลู่ พระอรหันต์ ความเหลืองอารามแห่ง พระกาสาวพัสนี้ คือสิ่งจรรโลง มนุษยชาติ ให้เรามีความหวัง ว่าพ้นจากความทุกข์แล้ว เราก็จะมีชีวิตนิรันดร์บนพระนิพพาน ซึ่งเหนือความแตกดับ เหนือความแปรปรวน เพราะฉะนั้น เราจะต้องไม่หมกมุ่นอยู่กับ สิ่งพันธนาการ คือความโลภโกรธหลง
กามารมณ์ด้วย
และกามารมณ์
สำคัญมากๆเลยแค่กามารมณ์
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ที่ลาน หน้าวัดพระศรีมหาธาตุจอมทอง
เดี๋ยวก็ไปถ่าย
เรากำลังเดิน หาสามเณรองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นชาวอิสราเอล คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระศรีมหาธาตุจอมทอง แล้วพ่อหนุ่ม ซึ่งน่าจะอยู่ชั้นประถมศึกษา ก็มีความศรัทธา ขอบวช แล้วก็ได้เป็นสามเณร
สัง โม จาปะจายิโน จาตาโรธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง